ใช่จ้า กุร ยายโมให้เนอยายโมให้เนอ
จุงกะไม่เอาบองประโอนกรุบกรุบคะเนีย <laughs> ขอนำท่านเข้าสู่ประตูอีสานใต้ ปราสาทเมืองต่ำ
ขอบคุณรางวัลใจจากพี่ชายสุดหล่อด้วยนะคะ ใช่จ้า
สำบายดีสุขุสุคนมือนี้นำเข้าสู่การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ <laughs> วาซานวาสันนะคะสำหรับอีสานใต้ของเฮานะคะ เมืองบุรีรัมย์นะคะ เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา <laughs>
คุณเอ๋ยครูไอ้ชับหมอเอ ครูไอ้ คุณเอ๋ย
พาพี่น้องมาชม ปราสาทเมืองต่ำนะคะ ปราสาทเมืองต่ำเป็นประติมากรรมนะคะสำหรับบรรพบุรุษนะคะ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อลัทธิไสยวนิกายพุนเดนั่นล่ะเบาไปทั่วทีบทั่วแดนนะ <laughs> จักแมนบ่แมนดอกพี่น้อง <coughs> เอ้ยเบาผิดเบาถือฟ้าดินลงโทษ <laughs> ห่างจากปราสาทพนมรุ้ง 8 กิโลเมตร พี่น้องเอ๋ยอยู่ใต้ภูเด้อใต้ภูพนมรุ้ง นั่นคือปราสาทเมืองต่ำสวยงามอลังการพี่น้องเอ๋ย
ស្រួលអូគ្រូវាយសាក់ខំមិនដែលចង់ងេគ្រូវាយអូ
ผู้ใดเคยมาเที่ยวมาชมกะคอมเมนต์มาให้เบิงน้ำแน่หรือว่าผู้ใดที่ อยากมาเที่ยวมาชมนะคะ มาที่พนมรุ้งแล้ว สิ่งที่คุณพลาดไม่ได้อีกหนึ่งสิ่งสถานที่นั่นก็คือปราสาทเมืองต่ำนะคะ อยู่ไกลๆกันบ้านโคกเมืองนะคะ บ้านโคกเมืองนะคะ ปราสาทเมืองต่ำเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสถานที่เป็นทางผ่าน เพราะว่าตอนนี้ข่อยกะผ่านไปนะคะข่อยสิไปพนมรุ้งล่ะ แต่ข่อยกะเลย มาแวบๆให้หมู่เจ้าเบิงสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งหม่องหนึ่งบอนนั่นก็คือปราสาทเมืองต่ำนะคะ สวยงามอลังการค่ะพี่น้องค่ะ
គ្រូវាយក៏មកឡៃសដាយ គ្រូវាយអូគុណអើយក៏មកឡៃសដាយ
สวยงามมากมายเลยทีเดียวค่ะพี่น้องค่ะนำมาฝากมาตอนกันในช่วงเศร้าๆนะคะ ให้ทุกคนได้สดชื่นแจ่มใส แล้วก็มีแรงในการทำงาน หาเวลาพักผ่อนมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ อย่าลืมสถานที่แห่งนี้เด้อพี่น้องเด้อปราสาทเมืองต่ำอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
កងស្ដាយគ្រូវាយដល់ស្រាល។